สวัสดีครับ มาส่งงานเครื่อง 46 มิลชัก 1 คาบูเลื่อยครับ อยากให้คุณลองเปิดใจมาลองใช้คาบูเลื่อย แล้วจะบอกว่ามันมันมากครับ ถ้าท่านใช้คาบูผ้าปั๊มอยู่ ลองเปลี่ยนมาเล่นคาบูเลื่อยยนต์ แล้วท่านจะร้องว่า